พามาดูรังนกที่ไม่เคยเห็นครับผมก็เกิดมา40 กว่าปีแล้วเพิ่งจะเคยเห็นรังนกชนิดนี้แหละครับ รังนกอีโก้งครับผม นกอีโก้งนะครับเป็นนกขนาดใหญ่เลยนกน้ำขนาดใหญ่ครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูครับว่ารังมันเป็นยังไงเนาะทำรังอยู่ในป่าลำพันครับ มันเป็นตระกูลเหมือนนกอีลุ่มเนาะมันหักต้นลำพันลงไป สารเป็นรังอยู่ตรงนี้ครับ อยู่กลางน้ำเลยครับอยู่กลางน้ำแบบนี้เป็นนกน้ำชนิดหนึ่งนะครับ โอ้นี่แหละครับ ไม่เห็นแม่มันบินออกตัวอย่างใหญ่ครับ โอ้รังโอ้ไข่เป็นสีนี่เองเหรอ ไม่เคยเห็นแฮะ เป็นแบบนี้นี่เองเดี๋ยวสักครู่นะครับขยับเรือ โอ้รังอย่างสวยพี่น้องแต่ผมจะพยายามไม่ให้รังมันพังนะ แต่เบาๆนะ นี่นะนี่นะนี่นะโอ้โห ไข่ใหญ่ด้วยนะ ดูครับ ตระกูลนกอีลุ่มเหรอครับ ฮักต้นลำพันทำรังครับผม2 4 5ไข่ ไข่ใหญ่นะครับแต่ผมจะไม่จับนะ ไข่ใหญ่ไม่รู้จะเอาอะไรไปเปรียบเทียบเนาะไข่เท่าไข่ไก่ปลานะครับ รังอย่างสวยเลยครับไข่ขนาดนี้ครับ ขนาดประมาณนี้นะครับ เนี่ยผมจะไม่จับนะเพราะว่า นกบางชนิดถ้าเราไปจับไข่มันเนี่ยมันจะได้กินคนเขาว่างั้นนะมันอาจจะเป็นแค่ความเชื่อแต่ผมก็จะปฏิบัติตามความเชื่อแล้วกัน นู่นครับทางเขารังมันอยู่ด้านนู้นมันจะเข้ามาตรงนั้น โอ้โหดูรอยมันทำนะครับ มันหัก จริงๆลำพันจะชี้อยู่อย่างงี้ที่มันหักลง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 หมดเลย เหมือนนกอีลุ่มเลยแต่นกอีโก้งนี่ใหญ่กว่านกอีลุ่มอีกนะครับ นู้นดูรอยมันหัก นอนนู่น ก่อนที่ผมจะรู้มันมีรังพอมันบินออกครับ ใครๆก็บอกผมมาใกล้ๆมันถึงบินออกน่ะ ถ้ามันไม่มีรังนี่มันต้องแบบว่าบินออกตั้งแต่ไกลแล้วแต่นี่อยู่ๆมาไกลๆห่างไปสักเม็ดหนึ่งบินออกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ก็เลยคิดว่ามันมีรังอู้รังสวยมากเลย พาชมสักหน่อยแล้วครับไม่เคยเห็นครับนี่ก็เกิดได้ใหญ่มา40 กว่าปีครับ เพิ่งเคยเห็นนะครับรังนกอีโก้ง จริงๆวันนี้ผมมาใส่เบ็ดปลาชะโดครับผมเนี่ย ปักไปละขางรังนกอีโก้งเลย ดินดูได้ดูได้อยู่นั่นเหยื่อปลาดุกใหญ่ครับ แล้วตอนที่ผมมายามเบ็ดปลาชะโดนี่เดี๋ยวผมจะ ถ่ายแม่มันตอนที่มันบินออกให้ดูนะครับหวังว่าแม่มันจะกลับมาทีรังนะแต่ผมคิดว่ามันคงกลับมาแหละเพราะว่าเราไม่ได้รบกวนมันมากนะครับ รีบถอยออกนะครับ ไม่รบกวนมันมากครับเดี๋ยวพามาดูครับ แม่นกอีโก้งตัวเท่าไก่บ้านนะนกอีโก้งตัวเท่าไก่บ้านนะครับแต่ตัวสีน้ำเงินนะปากสีแดง เป็นนกที่กินพืชนะครับโอ้แปลกไหมเป็นนกที่กินพืชครับผมกินพวก มันจะชอบกินพวกรากของ หญ้ากระเทียมอะไรเงี้ย กินลูกบัวครับกินลูกบัว อะไรทำนองเนี้ยมันจะกินพืชครับพวกกินสลายกินลูกบัว กินหญ้ากระเทียมนะครับ กินหญ้าเหี้ยวหมูอะไรเงี้ย เดี๋ยวพายเรือใส่เบ็ดไปเรื่อยๆครับผมเนี่ยพาชมธรรมชาติแถวบ้านผมครับในบึงน้ำขนาดใหญ่นกอีโก้งเยอะครับที่นี่ แต่ก็เพิ่งเคยเห็นรังมันนะครับ <laughs> มันก็คงไข่อยู่กลางน้ำแบบนี้แหละแต่เราก็ไม่ได้ลงมาสักทีเนาะก็เลยไม่มีโอกาสได้เห็นครับ วันนี้ลงมาใส่เบ็ดปลาชะโดกลางน้ำเลยพายเรือใส่ครับ มากับหลานสองคนก็เลยมีโอกาสได้เห็นรังนกอีโก้งครับผม รังนกอีโก้งอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อได้เห็นตอนแมวมีนกครับ อยู่ในรังไหมนะ นกอีโก้งอยู่ในรังไหมนะ ไม่เห็นโอ้หนึ่งไปแล้วนุ่มๆนั่นนะครับนกอีโก้งออกจากรังไปแล้ว นี่ครับนกอีโก้งครับ ตัวใหญ่นะครับ